วันนี้อากาศดีดีมีฝนนิดๆอากาศเย็นหน่อยๆสบายจริงๆ สวัสดีครับฝนฟ้าอากาศกับนันทิพัฒน์ โปธาปันนะครับหยุดยาวสามวันก็เลยหนีมาแคมปิ้งมาสัมผัสธรรมชาติแบบนี้นะครับเสพความสุขจากธรรมชาติแต่ว่ามาคนเดียวแบบเหงาๆแต่ก็ไม่ใช่ปัญหาเพราะว่าที่นี่เนี่ยอากาศดีมากแล้วก็มีความสุขดีเพราะว่าเป็นช่วงปลายฝนต้นหนาวนะครับอากาศก็เลยเย็นสบายนะครับแล้วจะจะบอกว่าที่นี่มีฝนหน่อยๆแต่คงไม่ใช่ที่ภาคใต้หรอกที่ภาคใต้นี่ฝนเยอะและบางพื้นที่ก็หนักด้วยนะครับเพราะว่ายังมีตัวการสำคัญที่ทำให้เกิดฝนอยู่นั่นก็คือตัวร่องมรสุมที่พาดผ่านพื้นที่ภาคใต้ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่ยังคงพัดปกคลุมทะเลอันดามันภาคใต้ตอนล่างและอ่าวไทยตอนล่างก็ทำให้ช่วงนี้ภาคใต้ยังคงมีฝนตกหนักบางแห่งต้องระวังน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากด้วยนะครับส่วนพื้นที่ตอนบนของไทยมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางจากจีนก็แผ่ลงมาปกคลุมทำให้ช่วงนี้ฝนยังคงตกน้อยอยู่นะครับ พรุ่งนี้เนี่ยยังหยุดอีกหนึ่งวันไปดูดีกว่ามีโอกาสเจอฝนที่ไหนบ้างไปเริ่มกันทางพื้นที่ภาคเหนือเลยนะครับสำหรับทางพื้นที่ภาคเหนือนะครับมีฝนตกได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะครับส่วนมากจะตกที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายลำพูนลำปางสุโขทัยตากและกำแพงเพชรส่วนภาคอีสานมีฝนแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ตกได้ที่จังหวัดศรีสะเกษและที่อุบลราชธานีนะครับส่วนภาคกลางมีฝน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ตกได้ที่นครสวรรค์อุทัยธานีพระนครศรีอยุธยาสุพรรณบุรีกาญจนบุรีราชบุรีสมุทรสงครามสมุทรสาครและนครปฐมส่วนที่ภาคตะวันออกมีฝน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่เช่นกันส่วนมากจะตกที่จังหวัดระยองจันทบุรีและตราดทะเลคลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตรลงไปทางภาคใต้ฝนเยอะ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะครับต้องระวังฝนตกหนักที่สุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาปัตตานียะลานราธิวาสและฝั่งอันดามันทุกจังหวัดทะเลทั้งสองฝั่งคลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตรปิดท้ายกันที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีฝนฟ้าคะนอง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ครับ อากาศตอนบนของไทยช่วงนี้ลมหนาวก็ลงมาพอฝนตกลงมานิดๆอากาศก็เลยเย็นสบายแบบนี้นี่แหละนะครับแต่จะบอกว่าอาจจะเฉพาะในช่วงเช้าๆนะครับเหมือนกับที่นี่เลยอากาศเย็นสบายมากแต่ว่าหยุดยาวสามวันได้มาเที่ยวแบบนี้ก็มีความสุขดีเหมือนกันแต่เวลาของความสุขมักจะผ่านไปเร็วพรุ่งนี้หยุดอีกแค่วันเดียววันอังคารก็ต้องกลับไปทำงานอีกแล้วอ่ะเซ็งมากเลยงั้นขอเวลาขอตัวไปเสพความสุขจากธรรมชาติต่อแล้วกันนะครับไปแล้วครับสวัสดีครับ จะได้ไม่เสียเวลาสงสัยต้องไปเล่นน้ำเลยดีไหมเนี่ยแต่ถ้าทางจะเย็นอยู่เหมือนกันนะน้ำข้างหลังเนี่ย
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ